กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเขาเรียกว่าสุขอนามัยอ่ะพี่ตั้มที่ดีถูกไหมนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็เชิญคนที่มาคุยกับเรานะคะ
ใช่แล้วถูกต้อง
จะได้ครบเครื่องมากขึ้นนะคะ
ครับ
และเธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะพี่เชอรี่ค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริค่ะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี
สวัสดีครับพี่เชอ่รี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกันเรื่องแบบความสะอาดในห้องนอน ซึ่งน้องก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> จะให้น้องมาคุยกันยังไงเนี่ยฮะ
ใช่ต้องดูแลต้องลงทุน
ต้องถามพี่เชอรี่ก่อนว่าเอ๊ะ
ครับ
เราจริงๆเราก็เคยเรียนมานะว่าห้องนอนที่เหมาะกับการนอนเนี่ย
ครับ
ในแง่ของทางสุขภาพในแง่วิชาการเนี่ยเขาว่ามันต้อง
ครับ
มีความเป็นมามีหลักการยังไงพี่
<chuckles>
ครับ
จริงๆก็อย่างที่ทราบกันนะคะต้องสะอาด
สะอาดครับ
หมายความว่าฝุ่นละอองต้องให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
น้อยที่สุดนะครับ
อืม
มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ
ค่ะ
ครับ
กลางวันก็สามารถเปิดหน้าต่างให้ลมผ่านให้แสง
พัดเนาะอืม
ครับ
สว่างเข้ามาได้เพื่อ
ครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้ห้องไม่ชื้นเกินไป
ครับ
แล้วก็ตอนกลางคืนก็ควรจะมีผ้าม่านปิดเพราะว่าเราจะนอนหลับได้สนิทเมื่อแสงน้อย
อืม อืม
อื
อ๋อ
ค่ะ
มครับ
พี่เชอรี่ขายอย่างเงี้ยพอบอกว่าอากาศถ่ายเทเนี่ยอย่างเราโดยส่วนใหญ่เนี่ย80%เรานอนห้องแอร์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราอย่างนี้เขาเรียกว่าถ่ายเทสะดวกไหมคะ
ไม่สะดวกเลยค่ะ
อืม
ไม่สะดวกเลยค่ะ
อ้าว
น้อยมากยิ่
แล้วทำยังไง
<chuckles> ก็ควรจะเปิ
งถ้าอยู่คอนโดเนาะครับ
ดหน้าต่างให้อากาศเข้ามาให้
ครับ
ในตอนกลาง
ได้
ครับ
วันใช่ไหมคะ
ในตอนกลางวันค่ะ
อ๋อแต่ตอนกลางคืนเปิดแอร์นี่ก็ไม่เป็นไรถูกไหม
ก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าห้องก็แบบ
แล้วถ้าผม
อืม
แห้งแล้ว
ไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่คอนโดครับเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไหวไหมครับ
อืมก็ถือว่าน้อยไป
ไม่พอ น้อย
เอา
ใช่
ไป
กุญแจมาเดี๋ยวน้องไปอยู่ให้บ้านอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ต้องช่วยดูแลครับ
ความชื้นนะคะความชื้นเป็นเรื่องที่เรากลัวที่สุดค่ะ
อืม
อ๋อถ้าเกิดอย่างนี้พอฟังปุ๊บฝุ่นละอองต้องน้อยที่สุดพวกผู้หญิงที่แบบบ้าตุ๊กตาพี่ตั้มนึกออกมา
อืม อืมครับ
อื
คือเป็นสวนเลยอ่ะบน
ม
ครับ
เตียงอ่ะคือ
ครับ
<chuckles> สวนสัตว์ <chuckles>
กว่าจะลง กว่าจะลงไปถึงได้น้องหมีน้องหมาน้องเต่าน้องนกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ยิ่งมีเป็นปัญหาถูกไหมคะ
ค่ะโอเป็นที่เก็บฝุ่นละอองที่ดีที่สุดแต่ว่าไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อื ม
ไม่
อืม
น่ารักกุกกิกกุกก
เชื่อลองเอามาเขย่าเขย่า <chuckles>
ิก
แล้วบางทีเรามองไม่เห็นนะครับไรขนเล็กๆหรือไรฝุ่นเนี่ยจะอยู่ในอุปกรณ์เครื่องนอนของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยพอพูดอย่างนี้พี่ตั้มเพื่อนมดบางคน
ครับ
นอนกับน้องหมาเลยอ่ะ
อุ้ย
ครับ
จริงๆน้องหมาแบบจริงๆเลยอ่ะเอาขึ้นเตียง
<chuckles>
น้องหมาก็เยอะน้องแมวก็มีน้องกระต่ายก็เพียบ
อย่างเงี้ ย
อุ้ย
เออจริงๆ
<chuckles> น่ากลัวมาก
น้องหนู
ครับครับ
<chuckles> อุ้ยน้องหนูด้วยเหรอคะ
ไอ้น้องไม่ใช่หนูสีดำๆสิพี่
โอ้ตกใจ <chuckles>
หนูแบบ
อ๋อหนู
เป็นหนูอ๋อเป็นพันธุ์หน
อะไร
หนูมีชนชาติอ่ะ
ู
อ๋อ
หนูแบบหนู
ครับ
อ๋อ
ไฮโซ
เดี๋ยวนี้เขา
อ๋อ
อ่ะ
เลี้ยงกันเยอะแยะครับประมาณ
อะไรแฮมส
อ่
นั้น
เตอร์ใช่ไหมคะอืม
าอะไรอย่างเงี้ย
ล้วนแล้วแต่อันตรายทั้งสิ้น
แพงก็แพง <chuckles>
ก็ยิ่งไปกันใหญ่เนาะ
ถ้าอย่างนั้นครับ พี่เชอรี่ความชื้นขนสัตว์หรืออากาศถ่ายเทไม่พอจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสามารถทำให้ก่อเกิดโรคอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ โรคภูมิแพ้
อืม
นะคะภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
อืม ค่ะ
ครับ
ทางตาตาแดงคันตาน้ำตา
ตาด้วยเหรอโอ้
ครับ
ไหลตลอดเวลานะคะตลอดจนผื่น
อืม
พี่โอเนี่ยพูดเรา
แพ้
ครับผม
คันเลย
ผื่นแพ้สัมผัสค่ะ
อื เป็นได้หลายทางมาก
เออเป็นได้หมดทุกโรคเลย
ค่ะ
แพ้ได้จากอะไรได้บ้างครับ
เนื่องจากข้อที่หนึ่งเลยก็คือฝุ่นละออง
ฝุ่น
ค่ะ
นะคะฝุ่นละอองข้อที่สองก็คือพวกขนแมวขนหมาขนหนูทั้งหลาย
ครับ
โอ
ครับ
นะคะ
้
แล้วก็อันที่สามก็คือพวกไรฝุ่น
อื
ที่ตาเรามองไม่
อื
ม
เห็นเลยค่ะ
ม
อืมฝุ่นกับไรฝุ่นนี่ไม่เหมือนกันเนาะ
และยังมีอีกนะคะพวกดอกไม้
ครับ
อุ้ยชอบ
เกสรดอกไม
เกสรดอกไม้
มากน่ารั้กกรุบกรีบ
<laughs> ค่ะ
อืม
วาเลนไทน์
ได้
นั่น
เนี่ย
รับเพียบเลย
นะคะนั่นนะคะทำให้เกิดฝุ่นละอองที่มาจากเกสรดอกไม้มาจากตัวดอกไม้
ครับ ครับ
พวงมาลัย
เอง
ครับ
เกี่ยวมาส่วนใหญ่ผู้ชายไหว้ด้วยพวงมาลัย
ก็ถ้ามีละอองออกมาจากดอกไม้มันก็
เป็นเหมือนกันหมด
เดาได้
มีสิทธิ์ถ้าเราแพ้ก็แพ้ได้
ไม่เพราะว่าบางคนที่ถามเพราะอะไรพี่ตั้มบางคนน่ะห้องพระ
ครับ อืมใช่
อยู่ในห้องนอนคืออีก part หนึ่ง
อืมโอ้ควันธูปด้วยค่ะ
ใช่ ครับ
เออมี
อันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยค่ะ
เออเขาก็ถวายอะไรกันตลอดเวลาไหว้ดอกมงดอกไม้เนี่ยโอ้
ครับ ครับ
ค่ะ
ยิ่งลำบาก
ครับ สงสัยเรื่องไรฝุ่นนิดนึงครับจริงๆเขาเป็นสัตว์หรือเปล่าครับหรือว่ามันคืออะไรครับ
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
เป็นแมลง
เกิดขึ้นได้เอง หรือว่ามันต้องมีเชื้อมาหรือว่ายังไงครับ
มันเกิดอยู่แล้วตามขนพืชทุกชนิด
อืม
ไรฝุ่นเป็นสัตว์เท่ากับเป็นนกเหมือนนกอย่างเงี้ยถูกไหมพี่
อะไร <laughs> ใช่ค่ะแต่จริงๆคล้ายๆแมลงมุม
อืม
ว้าย
อื
แบบขาเยอะแยะเลยนะคะ
ม ครับ
หน้าตาน่าเกลียดหนูเคยเห็นในสารคด
ครับ
ค่ะ
ครับเรา
ี
แล้วก็
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าค่ะเจริญเติบโตได้ในที่ที่มีความชื้น
ครับ ครับ
ที่ที่มีเส้นใยทุกชนิดที่ไม่ใช่ใยสังเคราะห์ใยธรรมชาติทุกชนิด
ครับ อืม
จะเป็นลม
ก่อให้
ใยต่างๆมาด้วย
มันมาด้วยกันเลยค่ะ
อ
ธรรมชาตินี่แหละ
มันมาจากธรรมืชาติแล้วก็มาเจริญเติบโต
ม
อืม
ในความชื้น
ครับ
ค่ะพี่เชอรี่คะภูมิแพ้เดี๋ยวนะภูมิแพ้เนี่ยมันแบ่งแบบมีหลายอย่างไหมคะเช่นมดแค่สงสัยว่าหนึ่งเป็นมาตั้งแต่เกิด สองฉันไม่เคยเป็นแต่เนื่องจากสภาวะแวดล้อมแบบเนี้ยเลยทำให้ฉันเป็น
อืม อืม
มันแบ่งอย่างนี้
ก็ มีได้ทั้งสองแบบค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้เป็นตั้งแต่เกิดแต่ถ้าดูแลสิ่งแวดล้อมดีๆนะคะ
อืม
ครับ
อัตราการแพ้ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
ในขณะที่บางคนไม่เคยแพ้เลยแต่สิ่งแวดล้อมสั่งให้แพ้เช่น
ค่ะ
อืม
ฝุ่นละอองก็เยอะนะคะสิ่งสกปรกความชื้นแบบว่า
อืม
ครับ
อะไรแล้วก็มีแบบขนแมวขนหมาต่างๆนะคะก็อาจ
ครับ
อืม
จะกระตุ้นได้เพราะว่าร่างกายเราจะอ่อนแอลงเรื่อยๆภูมิต้านทานเราจริงๆพออายุเยอะขึ้นก็จะน้อยลงเรื่อยๆอยู่แล้ว
อื
อืม
ก่อให้เกิดการแพ้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ม
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในห้องนอนเราเนี่ยค่ะไอ้ขนแมวขนหมาอะไรฝุ่นเนี่ยมันมักจะอยู่ที่ตรงไหนคะพี่เชอรี่
ในห้องนอน เราเอาอะไรวางไว้ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
เออมันอยู่ได้หมดเลยถูก
ครับ
มันอยู่ในทุกที่
ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกภาพที่มดเห็นนะพี่ตั้ม
อืม ครับ
มันต้องชื้นๆอุณหภูมิแบบโอเคโอเคนะ
ครับ
นึกถึงเตียงกับผ้าห่มอย่างแรกเลยอะ
อืม
ก็ด้วยเพราะในห้องนอนส่วนใหญ่ที่เราจะเอาไว้ก็คือเตียงกับผ้าห่ม
ครับ
น้อยคนที่จะแบบว่ามีหนังสือด้วยแต่ถ้ามีหนังสือก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย
เออหนูเนี่ยมี
ก็เป็นที่เก็บฝุ่นละอองค่ะ
มันก็สะสมความชื้นได้อีกอยู่ดี
ตุ๊กตาก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยเป็นที่เก็บแบบฝุ่นละออง
ครับ
ตุ๊กตาไม่มี
ที่เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นถ้าพูดโดยรวมห้องนอนก็คือที่นอนผ้าห่มนั่นแหละ
ครับ ครับ
โอ้โหแล้วที่นอนกับผ้าห่มเราต้องแบบกระโจนตัวลงไปนอนนะพี่ตั้มคิดดูดิ
หรือไม่หลายคนลืมไปไงว่าในห้องนอนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราอยู่กันที่คอนโดอยู่ที่บ้านพักจะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนนึกออกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
โอ้
ความชื้นสูง
ความชื้นจากห้องน้ำนี่แหละมันทั้งเปิดประตูทิ้งเอาไว้ความชื้นมันก็เข้ามาในห้องนอน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้ตัว
โอ้ไม่เออนี่ไม่รู้เนี่ย คิดแล้วแบบว่าเออจริงด้วย
ใช่นึกว่าแห้งสะอาดแล้วไม่เจอฝนแล้วอากาศถ่ายเทแล้วแต่ทุกคืนเลยก็เข้ามายิ่งถ้าเปิดแอร์ซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้โอกาสที่จะเป็นโรคก็ได้ง่าย
โอ้โหน่ากลัวมากคราวนี้เรามีวิธีการป้องกันยังไงอะคะพี่เชอรี่
อืม ครับ
การป้องกันก็คือทำความสะอาด ถ้าทำทุกวันได้ดีที่สุดนะคะ
ยากจัง
ครับ
ทำความสะอาดฝุ่นละอองแล้ว
อืม
ครับ
ก็ซักผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งต่างๆเนี่ยเฉลี่ยสักอาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าอย่างผ้าห่มเนี่ยไม่สามารถซักอาทิตย์ละครั้งได้ก็เอาออกผึ่งแดดให้แห้งนะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
ให้แห้งสนิทอย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคอื่นๆแต่ไรฝุ่นเนี่ยถ้าอากาศแห้งมากๆมันก็ตายได้
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็
อืม
จะมีแบบเชื้อของมันที่เหลืออีกมันก็เกิดอีกถ้ามีความชื้นนะ
อื ม
ครับ
คะ
เมื่อเคยเห็นเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเตียงอย่างเงี้ยพี่เชอรี่เขาใช้ได้ไหม
ค่ะก็ดูดก็ดีเพราะว่าฝุ่นละอองต่างๆมันอยู่ทุกที่ค่ะ
อ๋
ครับ
ดูดได้หมด
อ
ดูดก็ช่วยได้แต่เหมือนกับจะต้องพยายามให้เขาเจอแดดด้วยใช่ไหมครับมันจะช่วยคนละส่วน
เลยค่ะ ใช่ค่ะเจอแดดเจอลมจะได้แห้งลงค่ะ
อืม ครับ
โอ้แต่แดดบ้านเรามันก็โอเคอยู่นะ
ครับ
จริงๆแดดบ้านเราดีมากแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบฝรั่ง
ครับ ใช่
นะคะก็คือห้องที่ปิดไม่เจอแดด่
อืม ใช
ปิดมิดชิด
เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปิดม่านป้องกันไม่ให้แดด
ค่ะ
ครับ
เข้าอย่างเงี้ย
อืมแต่เวลาเราออกมาผึ่งแดดอะค่ะพี่เชอรี่มันจะมีสิ่งสกปรกอย่างอื่นลงมา
ครับ
มันก็อาจจะมีฝุ่นละอองจากสิ่งแวดล้อมก็ต้องสะบัดสะบัดก่อนที่เอาเก็บเข้า
ไหมคะ อืม อ๋
ในห้องนอนค่ะ
อืม
อเออมันก็มีวิธีการดูแลเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะคราวนี้อยากถามต่อค่ะพี่เชอรี่ว่า
อ่ะ
ภูมิแพ้จากไรฝุ่นเอาเน้นๆเลยจากไรฝุ่น
ครับ
เรามีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะพี่เชอรี่เป็นพิเศษอ๋อ
เป็นพิเศษไหมครับ
ดูแลตัวเองก็คืออาบน้ำปกติอยู่แล้วนะคะอาบน้ำแล้วก็ป้องกันไม่ให้ผิวหนังมี
อ๋อ
ผื่อมีแบบบาดแผลนะคะ
เป็นแผล
ครับ
อ่า
แล้วก็ป้องกันไม่ให้ร่างกายอ่อนแอด้วยการกินอาหารครบถ้วนจะได้มีภูมิต้านทานสูงๆ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือป้องกันตัวเองแต่ป้องกันสิ่งแวดล้อมก็คืออย่าสะสมความสกปรก
อืม ค่ะ
ครับ
อย่าสะสมความชื้น
ครับ
สมมติถ้ามีลูกเล็กฉี่รดที่นอนบ่อยๆก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่างบ่อยๆ
อย่าหมักหมม เปลี่ยนที่นอนอ่ะ
นะ
ค่ะผึ่งให้แห้งทำความสะอาดตลอดเวลา นะคะอันนี้ก็คือที่เกิดจากความชื้น
หนูแค่กำลังเครียดว่าฉี่รถที่นอนไม่ใช่แค่ไรฝุ่นแล้วมั้งพี่ฮะ
ครับ ยิ่งต้องเปลี่ยนบ่อยเลยอย่างนั้นเนาะ
ก็เชื้อราอะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่มีเด็กเลยนะคะโอ๊ยทุกอย่างสะอาดปรากฏว่าที่เราคิดว่าสะอาดเนี่ยบางทีความชื้นที่สะสมจากเหงื่อไคลของเรา
ครับ ครับ ครับ
อื
นะคะอาบ
ก็มี
ม
น้ำเสร็จบางทีแบบก็คิดว่าเช็ดตัวแห้งแล้วแต่บางทีผมก็ยังเปียกก็
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็มีอ
ส่งผลให้ทุกอย่างชื้นหมดนะคะ
ืม
ครับ
ความชื้นมันก็จะไล่ลงไปเรื่อยก็เป็นบ่อกเกิดของไรฝุ่นอยู่ดีก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อให้เกิดการแพ้ได้
อันนี้คือภูมิแพ้
อืม
มดสงสัยอีกหนึ่งอย่างพี่ตั้มหอบหืดล่ะพี่เชลี่มันต่างกันยังไง
อืม
ต่างกับภูมิแพ้ไหม
มักจะมาคู่กันพูดถึงคู่กันเนี่ยนะ
มักจะมาคู่
เออ
ไม่เหมือนกันถูกไหมครับต่างกันยังไงครับพี่
กันใช่ไหมคะ คนเป็นหอบหืดเนี่ย
ครับ
จะมีอาการมากขึ้นถ้าเกิดช่วงแพ้
ครับ
ถ้าเกิดมีเหตุ
อ
มีอาการแพ้ด้วยครับ
กระตุ้นให้เกิดการแพ้เขาก็จะมีอาการหอบหืดตามมาทันทีนะคะ
ืม
ครับ
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยแพ้อย่างเดียวถ้าไม่ได้เป็นหอบหืดเราก็ไม่มีอาการหลอดลมตีบ
อื
อืม
จริงไหมคะ
ม
หอบหืดคืออาการหลอดลมตีบมี
ครับ
ค่ะ
การขัดขวางของทางเดินหายใจนะ
ครับ
ค่ะ
คะทำให้เสียงมีเสียงวิดวีดออกมาเวลาเราหายใจ
เวลาหายใจ
อื
ใช่ค่ะหายใจเข้าไปลำบากหายใจออกลำบาก
ม
ครับ
นะคะปอดได้รับออกซิเจนน้อยลงจากการที่มีการขัดขวางของทางเดินหายใจ
อืม
ครับ
ก็เลยเหนื่อยง่ายอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ
เหนื่อยง่ายค่ะเหนื่อยง่าย อาจจะอยากจะนอนตลอดเวลาเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนในช่วง
ครับ
ค่ะ
ที่แบบมีอาการหอบหืดเยอะๆเนี่ยลุกขึ้นมาหายใจแบบว่าหายใจไม่ได้ก็ไม่ได้นอน
ครับ
กลางวันก็ง่วงเหงาหาวนอน
อ
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ื
สาเหตุจริงๆเขาเกิดจากอะไรครับพี่
ม
สาเหตุของโรคหอบหืดยังไม่พบที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงแต่ก็พบว่ามีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเหมือนกัน
ครับ อื ม ครับ
แล้วก็คนเป็นภูมิแพ้ถ้ามีพันธุกรรมที่เป็นหอบหืดอยู่แล้วก็จะทำให้อาการหอบหืดกำเริบค่ะ
ครับ อ
อืมืในเด็กกับในผู้ใหญ่มีความอันตรายต่างกันไหมคะ
ม
หอบหืดในเด็กอันตรายมากกว่าเป็นบ่อยกว่าถี่กว่ารุนแรงกว่า
ครับ ครับ
จนถึงขั้นแบบหลอดลมตีบหายใจไม่ออกเสียชีวิตได้ด้วย
อืม
อื
แต่ในผู้ใหญ่ก็จะค่อยๆมีอาการน้อยลงเรื่อยๆ
ม
ที่มดเห็นเขาจะ
ค่ะ
ครับ
ชอบพ่นยานะพี่เชอรี่
ค่ะ ยาพ่นส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่ช่วยขยายหลอดลม
ครับ
อื
ค่ะ
อืมทำให้หายใจสะดวกขึ้น
มอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมดยังเคยได้ยินนะพี่ตั้มเช่นแบบตอนเด็กๆเนี่ยคือที่บ้านเนี่ยน้องเป็นหอบ
ครับ ครับ
เออเขาก็บอกว่าไม่ให้น้องไปวิ่งเล่นเพราะกลัวหายใจไม่ทันจริงๆแล้วอาการหอบหืดเนี่ยออกกำลังกายหายไหม
อื ม ออกกำลังกายช่วยได้เยอะมากๆ
เออ
จริงๆควรจะออกกำลังกายแต่ต้องไม่เหนื่อยมากเกินไป
ครับ
อ
ออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอเป็นการบริหารออกซิเจนเข้าสู่ปอดค่ะ
ืม
ครับ
ค่ะเออน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
อืม หลายครั้งก็เคยได้ยินว่าไม่สบายเด็กๆเนี่ยเป็นหอบหืดเนี่ยเล่นกีฬาเนี่ยเล่นกีฬาเก่งเลยแล้วก็หายด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
อ๋
คุณหมอเขาก็
ใช่
อ
แนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องภูมิแพ้หรือว่าฝุ่นละอองในห้องนอนมากกว่า
อืม
ค่ะ
มากกว่าคน
คนปกติ
มากกว่าคน
ปกติ
ทั่วไป
ปกติค่ะ
อืม
เออแล้วมันมีแบบพวกอย่างคือมดกำลังนึกถึงแอร์นะพี่เชอรี่เพราะว่าเราเนี่ยนอนห้องแอร์ตลอด การทำความสะอาดแอร์เนี่ย เครื่องมันเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
แหล่ง
ใช่ค่ะ
ที่
สะสม
ใช่ค่ะใช่เพราะ
ครับ
อืม
เป็นที่ที่มีความชื้นสูงตัวแอร์เนี่ยมีความชื้นเลยล่ะ
ครับ
อืมอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้คือเรานอนพัดลมดีกว่าไหม
ก็น่าจะดีกว่านะคะแล้วก็เปิดหน้าต่างให้มันโล่ง
ครับ
และแต่ไอ้พัดลมมันก็จะมีฝุ่นอยู่ข้างในอ่ะ
ๆก็ทำความสะอาดง่ายกว่าไหมไม่ต้องเรียกช่าง
ครับ อยู่ที่น้องทนไหวหรือเปล่าความร้อนน่ะเดี๋ยวนี้หลายคนที่ประมาทไม่ใช่เรื่องความชื้นแอร์อย่างเดียวพี่เชอรี่ประมาทตรงที่เรียกว่าแอร์ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาบอกเขามีเครื่องกรองไง
เออ ค่ะ
อ๋อ
กรองฝุ่นกรองอะไรต่ออะไรอ่ะแต่ก็เลยนึกว่าโอเคขาดทำความสะอาดละเลยไปแต่จริงๆแล้วมันไปหมักหมมอยู่ข้างใน
อื ม
ใช่ค่ะแต่ว่าการกรองถ้าตัวไส้กรองไม่ตันมันก็ช่วยเราได้ระดับต้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าจะให้ดีเป็นกรองแบบที่เขาเรียกว่า
อืม
HEPA
ครับเคยได้ยิน
เคยได้ยินไหมคะ
อื
ครับ
จะเป็นการกรองอนุภาคที่เล็กมากๆ
ม
ครับ
เลยอะค่ะ
ก็ช่วยได้บ้าง
อืมน่าจะ work กว่า
ค่ะ
แต่ก็ยังต้องทำความสะอาดอยู่ดีนะไม่ใช่ละเลยทำความสะอาด
เออ
ใช่
ค่ะ
เครื่องกรอง
ค่ะ
อันนี้ถามต่อกับพี่เชอรี่พี่เชอรี่บอกเราแล้วนะคะว่าการป้องกันหรือว่าการดูแลเรื่องภูมิแพ้เนี่ยก็คือดูแลความสะอาดในห้องในอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้มดเห็นเยอะเลยเราไล่ไปเลยนะพี่ตั้มเช่นตอนถูพื้น
ครับ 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 ครับ
น้ำเปล่าพอไหมหรือต้องใส่น้ำยา
อืม
การใส่น้ำยาเนี่ยให้2อย่าง อย่างที่1เป็นการฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ
ครับ
ถือว่าดีนะคะ
ค่ะ
อย่างที่2ก็คือทำให้แบบว่าเวลาเราถูไปเนี่ยสิ่งสกปรกมันจะไม่ย้อนคืน
ครับ
อ
บางทีถูไปถูมามันก็คลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ื ม ใช่
แต่น้ำยานี้จะช่วยจับ
อืม
ส่วนใหญ่น้ำยาสมัยใหม่นี่ออกแบบให้จับฝุ่นละออง
อ๋
ครับ
จับสิ่งสกปรกต่างๆ
อ
แล้วพอเราไปล้างออกมันก็หลุดออก
อ
อืม
ถือว่าดีนะคะ
ื
ช่วยดีกว่า
ม
แนะนำนะคะแนะนำ
ครับ
เออ work ดีเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วไอ้พวกผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นล่ะพี่เชอรี่
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง
มันจริงไหม
ก็ช่วยได้นะคะช่วยได้หลายเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเพราะว่าถ้ามา
ครับ
อืม
จากเส้นใยธรรมชาติอย่างเดียวจริงๆถือว่าดีมาจากธรรมชาติอัตราการแพ้น้อยนะคะแต่ว่าถ้ามาจากธรรมชาติอย่างเดียวเนี่ยไรฝุ่นก็ตามมาด้วยเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
อื
อืม
งั้นถ้าแบบมีการเคลือบด้วยสารบางอย่างเนี่ยทำให้เนื้อแน่นขึ้นไรฝุ่น
ม
ครับ
ก็เจริญเติบโตยากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ก็ลดการเจริญเติบโตได้
อืม
อืม
คืออาจจะไม่ 100% แต่ก็ลดลงได้เยอะเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับครับ
อาการภูมิแพ้ค่ะพี่เชอรี่มดเคยเห็นว่าพวกไรฝุ่นนะคะพี่ตั้มมันกัด แล้วมันเป็นผื่นอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นได้แบบคือแค่อยากจะเรียนถามว่ามันเป็นได้มากสุดๆเนี่ย เป็นแบบไหนบ้างคะ
มากสุดก็คือผื่นพุพองไปเลยค่ะก็คือ
ครับ
เป็นแผลเลยเหรอคะ
เป็นหนองเป็นอะไรขึ้นมาเลยค่ะนี่คือการแพ้อย่างรุนแรง
อื
อ๋อแล้วเขารักษากันยังไงคะทาหรือว่ากินย
ม
ทั้งกินทั้งทาเลยค่ะทั้งกิน
า
อืม
ทั้งทายาแก้แพ้
ครับ
หรอเออแล้วมันมีที่นอนมันมีหลายอย่างอะพี่ตั้ม
ค่ะ
ครับ
ฟอเขาเรียกอะไรฟองน้ำเหรอ
ครับ
มีนุ่น
วัสดุจากธรรมชาติไม่ธรรมชาติเดี๋ยวนี้มีเยอะ
อะไรแบบเนี้ย เออ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไรฝุ่นมันก็สามารถเกาะไปตามผ้าตามอะไรได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืม
ทั้งหมดไม่รอดค่ะ <laughs> ต้องไม่ชื้น
ต้องดูแลจริง
ผ้าม่านด้วยเนาะ
ผ้าม่านด้วย
ๆครับ
ท่องจำเลยค่ะไม่ชื้นแห้งอากาศถ่ายเทสะดวกดีที่สุดค่ะ
อุ้ยหนูนึกออกอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะพี่เชอรี่ พรมเช็ดเท้าอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ในห้องนอนไม่ควรปูพรมแบบเนี้ยแบบเนี้ยไม่ควรเลยเด็ดขาดค่ะ
ครับ พรมนี่ไม่ดีเลย
อ๋อ
ไม่ดีค่ะไม่เหมาะที่จะปูในห้องนอนเด็ดขาดเลยค่ะ
จริงๆสะสม ครับ อืม
จริงๆนะ ตรงไหนก็ไม่เหมาะห้องรับแขกเวลาเรานอนดูทีวีมันก็เหมือนกันนะพี่
เพราะว่าประเทศไทยความชื้นสูงจะ
ครับ
อ๋อ
ไปเลียนแบบต่างประเทศไม่ได้ค่ะ
แล้วบ้านเพื่อนหนูนี่แหละปูพรมในห้องรับแขกเลี้ยงหมาด้วย
ไอ้
ครับ
โอ้โห
ยิ่งสะสมเร็วใหญ่เลย
<laughs> อืมใช่ค่ะ
คือบางทีเราไปเนี่ยเรารู้สึกเลยนะคือเขาชิน
ครับ
กลิ่น
ไงเขาชิน
ครับ
<laughs>
เขาไม่รู้สึกเราไปเรารู้เลยว่าโอ้โหมันมีขนแบบ
ครับ
มาโดนเราอ่ะ
ปลิวไปหมดเลย
ใช่
ค่ะ
ใช่นะคะเอาคุณผู้ชมต้องดูแลสุขอนามัยนะคะในบ้านของคุณผู้ชมเองไม่เพียงแต่ในห้องนอนเท่านั้นควรจะดูแลจริงๆก็ทุกห้องที่เราใช้ชีวิต
ใช่
ทุกห้องอะค่ะทุก
อยู่
ครับ
นะคะให้มีความสะอาดเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยงจากการที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่ากระตุ้นให้โรคหอบหืดรุนแรงขึ้นนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณพี่เชอรี่ค่ะหรือว่าเภสัชกรหญิงวิจิตรา
ห้อง
ตงศิริค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่เชอรี่ครับ
ในช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ